ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ป้อง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น มันคือช่วงที่ป้องอยู่ในวัย สิบสี่ ปี ช่วงนั้นบรรดาชาวบ้านต่างพากันตื่นตระหนกกับข่าวผีหาก้อมออกอาละวาด ว่ากันว่าตัวการมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นคนใดคนหนึ่งในนี้ ชาวบ้านออกมาเรียกร้องให้คนเป็นผู้นำหาหมอผีผู้มีวิชาเก่งกาจมาปราบผีหาก้อมให้สำเร็จในเร็ววัน เพื่อล้างอาถรรพ์นี้ให้สิ้นซาก ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจคนของที่นี่ให้กลับคืนมาโดยเร็ว หมู่บ้านที่ป้องอาศัยอยู่นั้นในสมัยก่อนค่อนข้างห่างไกลความเจริญมากพอสมควร ป้องมีน้องชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่านัท สองพี่น้องอายุห่างกันห้าปีสูญเสียพ่อและแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงได้มาอยู่ในความดูแลของพี่สาวของแม่ซึ่งก็คือป้าน้อย ด้วยความที่ป้าน้อยแกเป็นสาวโสดไม่ได้มีพันธะอะไรถึงแม้ว่าป้องและนัทจะไม่ใช่ลูกในไส้แต่ก็รักเหมือนลูกแท้ๆทั้งหาเงินให้ร่ำเรียนหนังสือ เลี้ยงดูปูเสียทั้งสองไม่ให้อดอยากทั้งที่ตัวป้าน้อยเองก็ไม่ได้มี ลำพังหาเลี้ยงตัวเองก็ยังลำบาก เพราะมีอาการปวดท้องเรื้อรัง ทำให้ป้องเริ่มเห็นใจป้า พอเริ่มรู้ความจึงช่วยงานป้าทุกอย่างทั้งแบกน้ำแบกฟืนไว้ใช้ภายในบ้าน และไปช่วยป้าเก็บเห็ดหาหน่อไม้ไปขายยังตลาด ภายในหมู่บ้าน จะมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมของเด็กๆที่ชอบดูโทรทัศน์ บ้านที่บอกอยู่ตรงข้ามกับป่าช้า เจ้าของบ้านหลังนั้นก็คือ ยายลีหญิงชราในหมู่บ้าน ซึ่งทุกคนที่นี่นับถือเป็นอย่างมากบางคนก็เรียกว่าแม่เฒ่าลี ซึ่งก็ตามธรรมเนียมอีสานบ้านเราถ้านับถือใครเหมือนญาติผู้ใหญ่มักจะพากันเรียกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าด้วยกันทั้งนั้น ทั้งนี้นัดกับป้องก็คือหนึ่งในเด็กที่มักจะไปดูโทรทัศน์บ้านของแกด้วย เนื่องจากบ้านป้าน้อยตอนนั้นยังไม่มีโทรทัศน์ จะมีก็แต่วิทยุทรานซิสเตอร์เก่าๆ ซึ่งเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นวันนี้แหละครับ ช่วงหลังที่ป้องไปเก็บเห็ดกับป้าเสร็จสรรพ เจ้านัดเกิดอยากดูละครเอาเสียมากๆ จึงคะยั้นคะยอให้พี่ชายพาไป ด้วยความที่ป้องเพลียจากการเข้าไปหาของกับป้า จึงตอบปฏิเสธไป แต่สุดท้ายทนฟังคำรบเร้าของนัดไม่ไหว จึงตอบตกลงอย่างเสียไม่ได้ จากนั้นป้องก็ให้น้องชายเดินนำไปยังบ้านของยายลีก่อน แล้วบอกจะรีบตามไป ด้านเจ้านัดก็ทำตามอย่างว่าง่าย ถึงแม้บ้านของยายลีจะตรงข้ามกับป่าช้า แต่คนที่มาก็ไม่คลั่นคล้าม เพราะเวลามาจะชวนกันมาทีละหลายคน อีกอย่างยายลีเป็นคนใจดีมาก คงเป็นเพราะตั้งแต่พ่อของแกเสียไป ยายลีเองต้องอยู่คนเดียว แกจึงรู้สึกดีใจที่มีเด็กๆแวะเวียนมาดูละครด้วยบ่อยๆ บ้านของยายลีเป็นลักษณะไม้สัก ใต้ถุนยกสูง หน้าบ้านปลูกต้นมะยมและมะม่วง หลังบ้านมีพืชพันธุ์สวนครัวไว้เก็บกิน เด็กที่มามักได้กินขนมทองหยิบทองหยอดอยู่เป็นประจำด้วย เพราะยายลีชอบทำไว้ให้เด็กๆ รวมถึงชายเร่ร่อนคนหนึ่งที่อาศัยในป่าช้า ชาวบ้านมักจะเห็นว่าแกเอากับข้าวให้ชายเร่ร่อนอยู่ทุกวัน ชายเร่ร่อนคนนี้แถวบ้านเรียกว่าผีบ้า จริงๆแล้วแกชื่อปูน หรือตาปูนคนเร่ร่อน คนที่นี่ส่วนใหญ่พูดกันว่า ชีวิตของตาปูนมาพลิกผันตั้งแต่ช่วงวัยสี่สิบ เดิมทีเป็นชายหนุ่มรูปงาม มีอาชีพทำนาหาปูหาปลาไปขาย ที่บ้านไม่รวยแต่เป็นคนขยัน จึงเป็นที่หมายปองของสาวๆ ตอนหนุ่มเคยอยู่กินฉันผัวเมียกับหญิงสาวคนหนึ่ง แต่อยู่ได้ไม่เท่าไหร่ เธอก็ตายจากไป เวลาต่อมามีอาการประหลาดเกิดขึ้นกับตาปูน จู่ๆก็เกิดวิ่งเข้าไปในป่าช้านานสองนาน เมื่อพ่อของตาปูนออกตามหา ก็พบว่าลูกชายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วเป็นคนสติไม่สมประกอบเช่นทุกวันนี้ ต่อมาพ่อของตาปูนเสียชีวิตลงด้วยวัยชรา ตาปูนก็ต้องอยู่บ้านไม้หลังเล็กของตนเองเพียงลำพัง บางครั้งบางทีก็มักจะเข้าไปนอนในป่าช้า ชาวบ้านพยายามพาตัวให้ออกมา แต่ก็พบว่าตาปูนกำลังทำในสิ่งที่ไม่ควร นั่นก็คือนั่งยองๆอยู่บริเวณโคลนในป่าช้า กำลังใช้มือขุดล้วงเอาปลาไหลตัวเป็นๆขึ้นมา ปลาไหลดิ้นดุบดับดุบดับ ตาปูนก็หาถังสีดำมาใส่ปลาไหลไว้ มีชาวบ้านเอ่ยถามว่าทำไมถึงมาขุดปลาไหลตรงนี้ เพราะปลาไหลที่นี่มันชอนชัยกินซากศพไม่ควรเอามากิน เมื่อไม่ได้คำตอบก็เริ่มไม่มีใครยุ่งเกี่ยวเพราะคิดไปต่างๆนานาว่า แกอาจจะเป็นพวกปอบไปแล้วก็ได้ มีเพียงยายลีเท่านั้นแหละ ที่คอยให้ข้าวให้น้ำตาปูน ซึ่งเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้านัทมาถึงบ้านของยายลีก่อนและยังไม่ได้เข้าไป เพราะเห็นว่าวันนี้ไม่มีเด็กคนอื่นมาบ้านของยายลีเลย นัทจึงวิ่งเล่นอยู่หน้าป่าช้าเพื่อรอพี่ชายก่อน เมื่อป้องมาถึงก็มาหานัทและได้ยินเสียงนัทร้องวิ่งมาฟ้องตน ต่อหน้าต่อตายายลีที่ออกมาฟังด้วย ดวงตาของยายลีวาวโรดเมื่อเห็นว่าเจ้านัทมาฟ้อง ว่าถูกชายเร่ร่อนผลักจนหงายล้ม ป้องโมโหมากที่น้องโดนรังแกแต่ด้วยความที่เป็นคนมีเหตุมีผลจึงถามเจ้านัทออกไปว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้านัทยืนร้องไห้งอแงและตอบออกไปว่า นัทวิ่งเข้าไปปากทางเข้าป่าช้า แต่ทว่า ดันไปชนเข้ากับชายเร่ร่อนคนนั้น ทำให้จานข้าวที่เขากำลังเดินไปกินไปหล่นลงพื้น เขาโกรธมาก ผลักนัทล้มลงกอง และเอื้อมมือทำท่าจะตี แต่นัทลุกขึ้นตะโกนให้ยายลีช่วย ชายเร่ร่อนจึงไม่ทำ แล้ววิ่งเข้าป่าช้าไปเลย เมื่อป้องได้ฟังอย่างนั้นก็ไม่นึกโกรธเพราะเห็นใจที่มือนี้เขาไม่มีข้าวกินเพราะน้องชายเป็นคนทำตกใจนึกเวทนาสงสารเป็นทุนเดิมทำให้ป้องปลอบใจนัดและพยายามพูดให้เลิกกลัว สุดท้ายเจ้านัดก็สงบลง ส่วนยายลีที่กำลังจดจ้องมายังป้องและนัดได้ตะโกนไล่ให้ทั้งสองออกไปจากหน้าบ้านของแก หญิงชรามีสีหน้าแววตาท่าทางเปลี่ยนไป ดวงตาแดงฉาน หลังค่อมโกงงอ รอยยิ้มไม่ปรากฏเขี้ยวงอกแหลมยาวออกมาจากปากแลบลิ้นเลียริมฝีปากตวัดไปมา น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก แต่ตอนนั้นมีเพียงป้องเพียงคนเดียวที่รู้เห็นการเปลี่ยนแปลงของยายลี เพราะเจ้านัดได้วิ่งเพ่นแพร่ไปตั้งแต่ประโยคแรกที่ยายลีเป็นคนเปิดปากไล่ เมื่อป้องเห็นแบบนั้นจึงค่อยๆก้าวขาถอยหลังเตรียมวิ่งหนี แต่กลับไปชนกับหลวงตารูปหนึ่ง ป้องยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากกราบขอความช่วยเหลือจากหลวงตา ท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า
หยุดเสียเถิด อาตมาขอบิณฑบาตปล่อยโยมป้องเข้าไปเถอะอย่าทำร้ายใครอีกเลยโยม
พอยายลีได้เห็นแกก็ไม่ตอบอะไร ได้แต่กรีดร้องเสียงโหยหวน วิ่งหนีเข้าไปในป่าช้า เสียงของยายลีสุดแสนทรมานมันบาดลึกเข้าไปในส่วนประสาทของคนที่ได้ยิน จากนั้นหลวงตาท่านก็บอกให้ป้องรีบกลับบ้านไปก่อน และอย่าได้มาบ้านของยายลีอีก เมื่อป้องได้ฟังก็รีบกราบลาหลวงตากลับบ้าน แต่ก็แปลกใจที่จู่ๆหลวงตาก็โผล่มา ตอนนั้นไม่รู้เพราะเหตุใด ทำให้ป้องอยากรู้ว่าหลวงตาเป็นใคร ทำไมหน้าถึงคุ้นเหมือนเคยเจอที่ไหน ด้วยความอยากรู้ป้องจึงตัดสินใจหยุดวิ่ง เมื่อหันไปมองหลวงตา ปรากฏว่าป้องเห็นว่าท่านหายตัวไปต่อหน้าต่อตา นาทีนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่า ท่านน่าจะไม่ใช่คน จึงรีบเพ่นกลับบ้านในทันที ตกดึกป้องทนเก็บความกลัวนี้ไม่ไหวแล้ว จึงได้เล่าให้กับป้าน้อยฟังตอนนั้น ป้าน้อยแทบช็อกที่รู้ความจริงว่า หญิงชราที่เด็กน้อยในหมู่บ้านมักไปคลุกตัวดูโทรทัศน์ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แท้ที่จริงแล้วแกก็คือ ผีห่าก้อมสิ่งชั่วร้ายที่ทุกคนในหมู่บ้านกำลังตามหา ตอนนั้นแทนที่ป้าน้อยจะโล่งอกที่จะได้เอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้พาหมอผีไปกำจัดยายลี แต่ทว่าป้าน้อยรู้สึกใจหายมากกว่า ที่ยายลีตั้งใจแสดงตนที่แท้จริงให้ป้องได้รู้ ป้าน้อยรู้ได้ทันทีว่ามันเกี่ยวข้องกับตาปูนชายเร่ร่อนอย่างแน่นอน ส่วนวิญญาณของหลวงตารูปนั้นป้าน้อยมั่นใจว่าเป็นหลวงตาชัย พ่อของยายลีที่มรณภาพไป ซึ่งก็คงมาเตือนให้ลูกสาวเลิกก่อกรรม ป้าน้อยถึงกับเข่าทรุดไม่ได้พูดอะไรต่อไม่ตอบว่ายายลีกับตาปูนเป็นอะไรกัน และป้องจะทำอย่างไรเมื่อได้รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร เพราะหากตัดสินใจบอกเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ ก็อาจจะต้องตายตกไปเฉกเช่นชาวบ้านรายอื่น แต่หากเก็บงำไม่กล้าปีปากบอกเรื่องหาก้อมในหมู่บ้าน ก็ต้องถูกผีร้ายพรากชีวิตไปตลอดกาล แต่สิ่งที่ป้องอยากรู้มากที่สุดในตอนนี้คือ ทำไมยายลีถึงได้โกรธตนกับน้องชายถึงขนาดนั้น แล้วแท้จริง ยายลีกับชายเร่ร่อนคนนั้นเกี่ยวข้องอะไรกัน อย่างไรก็ตามป้องก็ยังคงตามหาคำตอบนี้ไปพร้อมกับข่าว หากก้อมออกอาละวาดในคืนนี้ทั้งคืน วันนี้ซึ่งตรงกับวันพระอย่างพอดิบพอดีบรรยากาศในป่าช้าดูจะวังเวงผิดกว่าทุกวัน สักพักยายรีเริ่มมีสภาพเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ดวงตาสีแดงฉานริมฝีปากดำคล้ำลิ้นยาวดำเมือกตวัดไปรอบริมฝีปากนี่คือสภาพหาก้อมที่มักจะปรากฏเช่นนี้ในวันพระวันโกน หาก้อมยายลีเดินวนอยู่ในป่าช้าเดินไปนั่งยองๆตรงแหล่งดินโคลน ยายลีใช้มือล้วงหาปลาไหลได้ก็จับขึ้นมากัดแทะแบบเป็นๆก้มๆเงยๆสวาปามเหยื่อตรงหน้าอย่างกระหายในรสชาติความคาว ไม่นานนักก็ปรากฏเป็นเสียงเท้าของตาปูนมาหยุดอยู่ตรงด้านหลัง ยายลีรีบหันกลับไปมองแต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นตาปูน สภาพของยายลีตอนนั้นทำให้ตาปูนตกใจสุดขีดมือและแขนขาหงิกเกร็งรีบสูดหายใจเข้าปอดเฮือกสุดท้าย จากนั้นก็หัวใจวายตายในที่สุด ยายลีตะโกนเรียกชื่อตาปูนแล้วรีบลุดไปดู แต่สุดท้ายก็พบว่าตาปูนแกขาดใจตายไปเสียแล้ว หลังจากนั้นยายลี จึงกลับเข้ามาในบ้าน กรีดร้องแทบขาดใจ คิดว่าในเมื่อตาปูนไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว ทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่สมควรเช่นกัน พอรุ่งเช้าตาแดงคนดูแลป่าช้าซึ่งอาศัยกินนอนอยู่ในนั้นตลอดก็ออกมาแจ้งข่าวร้ายให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านได้รับรู้เรื่องตาปูนตายแม้เป็นเพียงคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ก็ไม่ยอมปริปากเล่าความจริงด้วยเพราะหวาดกลัวยายลีจะมาเอาชีวิตตนไปอีกคน
ตะปูนมันอยู่ของมันดีๆ เอ็งจะไม่รู้ไม่เห็นสาเหตุได้ยังไง บอกข้ามาเหอะว่าเอ็งเห็นอะไร หาก้อมใช่ไหม
ตาแดงได้ถูกผู้ใหญ่บ้านเค้นเอาความจริงส่วนป้องนั้นรู้แก่ใจว่าเป็นฝีมือใคร จนสุดท้ายทุกคนก็ได้รู้ความจริงจากปากตาแดงว่ายายลีคือห่าก้อม เรื่องที่ยายลีเป็นแบบนี้แกสารภาพว่าเพิ่งรู้เมื่อคืนส่วนตาแดงนอนราบแอบดูจนเห็นทุกอย่างในระยะเพียงสิบเมตร เมื่อป้องได้ฟังจึงเกิดความสงสัย ทำไมยายลีต้องเสียใจกับการจากไปของตาปูนขนาดนั้น ส่วนพวกคนเฒ่าคนแก่ไม่มีใครแปลกใจเพราะเกิดทันยายลี รู้ว่ายายลีปักใจรักตาปูนแบบหนุ่มสาวมาตลอดแต่ไม่สมหวังแต่ที่ไม่คาดคิดก็คือทำไมถึงกลายเป็นหาก้อมเช่นนี้ได้ก็ตาแดงอีกนั่นแหละคือคนที่สามารถไขข้อข้องใจนี้เพราะรู้จักกับยายลีและตาปูนมานานทั้งนี้ตาแดงตัดสินใจเล่าให้ทุกคนฟังว่านี่อาจเป็นสาเหตุ สมัยตาปูนยังดีๆอยู่ แกหน้าตาหล่อเหลาเอาการมากเสียจนเป็นที่หมายปองของบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ รวมถึงยายลีในสมัยวัยสาวเคยแอบรักตาปูนด้วยเหมือนกัน แต่ตาปูนแกไม่เล่นด้วยเพราะมีตัวเลือกเยอะ บวกกับชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าซึ่งยายลีอายุมากกว่าถึงสิบปี ตอนนั้นยายลีไม่ยอมตัดใจมันส่งข้าวส่งน้ำให้อยู่เรื่อยมาซึ่งอาหารที่ตาปูนชอบก็จำพวกเมนูที่ทำด้วยปลาไหลทุกอย่าง และบรรดาของหวานก็คือทองหยิบทองหยอด เมื่อป้องได้ฟังก็แอบสะดุ้ง คิดไปถึงเมนูที่ยายลีทำส่งให้ตาปูนอยู่ทุกวัน กับเรื่องเล่าที่ชาวบ้านพูดกันปากต่อปากว่าหลังจากตาปูนกลายเป็นเช่นนี้ เพื่อนฝูงกับคนในหมู่บ้านก็เป็นห่วงเห็นชอบเข้าไปคลุกตัวอยู่ในป่าช้าและมักจะขุดล้วงเอาปลาไหลในดินโคลนของป่าช้าขึ้นมาเหมือนไม่ประสีประสาก็เลยไม่รู้ว่าเอามาให้ยายลีทำให้กินหรือเปล่า ตาแดงเล่าว่าตาปูนไม่ได้เอามาให้ยายลีอย่างที่ชาวบ้านเข้าใจหรอก แต่ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า ยายลีแกเอามาจากป่าช้าหรือซื้อหามาทำ แต่ทุกครั้งตาปูนจะเอาปลาไหลใส่ถังมายื่นให้ตน ซึ่งตนก็ให้เงินไปทีละสามบาท ส่วนสาเหตุที่ยายลีกลายเป็นหากก้อม คงต้องย้อนกลับไปสมัยที่ยังสาวเป็นคนมีวิชาอาคม เรียนรู้วิชาเหล่านี้มาจากหมอผีชัยผู้เป็นพ่อ วันหนึ่งแกเล่นของใส่ชายที่แกรัก ซึ่งชายคนนั้นก็คือตาปูน จนเป็นเหตุให้ตาปูนกลายเป็นคนวิกลจริตเพราะถูกมนต์ดำครอบงำจนคุมสติไว้ไม่ได้ จากหนุ่มรูปงามทุกวันนี้ก็เป็นอย่างที่เห็น ที่รู้เพราะช่วงชีวิตหนึ่งตาแดงเคยเป็นลูกศิษย์ของหมอผีชัย รู้เห็นเรื่องนี้โดยบังเอิญ รู้สึกได้ถึงความต่ำช้าของสองพ่อลูกจึงขอกลับมาใช้ชีวิตทำไร่ทำนา และอาศัยนอนป่าช้าทำความสะอาดแลกที่นอนตามเดิม แต่ไม่คาดคิดว่าผลของมัน ร้ายแรงถึงขั้นทำให้ตาปูน ตกอยู่ในสภาพนี้ ส่วนยายลีที่ใช้คำว่ารัก มาอ้างทำความผิดบาปแต่ใช่จะหนีกรรมที่ทำลงไปพ้นเพราะหลังจากทำของใส่ไม่กี่เดือนต่อมา ยายลีเกิดมีพฤติกรรมแปลกไปหมอผีชัยจึงแอบตามเข้าไปในป่าช้า ลูกสาวมักจะเลือกเข้าไปแค่เพียงวันโกนและคืนวันพระเท่านั้น พอแอบดูถึงกับผงะ ช็อกที่ลูกสาวตัวเองนั่งลงหลวงจับปลาไหลมากิน ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นมันไม่มีใครในหมู่บ้านมาจับไปทำกินแม้แต่คนเดียวเพราะต่างก็รู้ดีว่า ปลาไหลตรงนี้ตามธรรมชาติของมันจะแทะเล็มกินซากศพคนตายที่ถูกฝังเอาไว้ที่ป่าช้าเพื่อความอยู่รอด เมื่อรู้ว่าลูกสาวกลายเป็นหาก้อมที่ว่ากันว่าคือโคตรผีปอบ เนื่องจากยายลีเป็นคนที่มีวิชาอาคมเป็นศิษย์ของหมอผีชัยเล่นไสยดำมานับไม่ถ้วน สุดท้ายของเข้าตัวหมอผีชัยไร้หนทางช่วยลูกสาวให้พ้นวิบากกรรม จึงตัดสินใจออกบวชขอครองตนอยู่ในผ้าเหลืองจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แม้บวชมานานหลายปี ยังไม่มีทีท่าว่าจะส่งผลให้ลูกสาวพ้นจากการเป็นหาก้อม สุดท้ายหลวงตาชัยท่านมรณภาพ ยายลีจึงรู้สึกเหมือนไม่เหลือใครนอกจากตาปูนซึ่งตาปูนไม่เคยรู้ว่ายายลีเป็นอะไร ว่ากันว่าดึกๆตาปูนมักจะเข้าไปนอนในป่าช้าบางวันก็นั่งเห่าหอนเหมือนสุนัขคุยกับใครก็ไม่รู้ในป่าช้า หากเริ่มหิวข้าวก็จะมาขอข้าวจากยายลีกิน ซึ่งยายลีจะทำอาหารไว้รอทุกวัน คงเป็นเพราะความรู้สึกผิดที่มีต่อตาปูนถึงได้คอยหาข้าวหาน้ำไม่ให้อดอยาก หลังจากตาแดงได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เก็บเอาไว้นานแสนนาน ในคืนที่กลับไปนอนในป่าช้า หาก้อมยายลีก็มาปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาเขา ที่ผ่านมายอมไว้ชีวิตเพราะเห็นว่าคอยดูแลชายที่รักและก็ตาแดงเคยเป็นลูกศิษย์พ่อของตน แต่เมื่อร่วงรู้ว่าตาแดงเปิดเผยทุกอย่างให้ทุกคนรู้แบบนี้หาก้อมยายลีจึงไม่เอาไว้ หญิงชราดวงตาสีแดงฉานจดจ้องไปบริเวณท้องของตาแดง กัดกินทุกอย่างเพียงแค่ใช้ดวงจิต ไม่กี่วิต่อมาตาแดงล้มลงสิ้นใจตายคาป่าช้าในทันที ไม่แค่นั้น หากก้อมยายลีเริ่มออกอาละวาดอย่างหนักทั้งคืน ไม่เพียงส่งดวงจิตของตนเองไปหลอกหลอน นัดกับปองและป้าน้อย แต่รวมไปถึงชาวบ้านที่ในบ้านไร้ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองก็ได้ถูกหาก้อมยายลีเข้าไปกัดกินเครื่องในจนตายตกไปตามๆกันนับสิบราย ผู้ใหญ่บ้านเห็นท่าไม่ดีแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังหยุดไม่ได้ จึงออกเดินทางไปตามหาหมอผีผู้มีอาคมแก่กล้าถึงสี่ราย ที่ขึ้นชื่อเรื่องสยบผีหาก้อมมานักต่อนัก เมื่อหมอผีทั้งสี่มาถึงก็ได้เก็บตัวและใช้วิชาพรางตัวอยู่ในบ้านของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อไม่ให้หาก้อมรู้ตัว จากนั้นจึงเลือกทำพิธีในคืนเดือนดับ คืนนั้นก็เกิดมีเสียงร้องโหยหวนจากยายลี ดังก้องกังวานไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินเหมือนกันหมด
กูยายลี กูไม่ไป กูไม่ไป กูจะอยู่ที่นี่ พวกมึงอย่ามายุ่ง
เป็นอยู่แบบนี้ทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน จนสุดท้ายหมอผีก็สามารถสยบหาก้อมยายลีได้จนสำเร็จ จากนั้นจึงทำลายหาก้อมยายลี แล้วฝังลงดินในป่าช้า และเลือกฝังเอาไว้ข้างกับหลุมศพของตาปูน และหลวงตาชัยผู้เป็นพ่อ